สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ช่องคนลากฝันหวยฟรีนะครับ ก็กราบสวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่เข้ามารับชม ก็กราบขอบพระคุณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่องคนรักฝันหวยฟรีนะครับ ดูดีๆมีโชคนะครับ วันนี้มานำเสนอสูตร นะครับ10หน่วยบนนะครับ5ตัวมาตัว มาชัวร์ 100%นะครับ เข้า10หน่วยนะครับ เน้น10หน่วยนะครับ5ตัวมาตัวนะครับ เริ่มตั้งแต่งวดที่ออกนะครับ811นะครับสูตรของเราจะเริ่มมาตั้งแต่ ตอนนี้นะครับไล่ย้อนหลังไปก็มีอีกเยอะนะครับ แต่ เราจะเริ่มทำกัน ให้ชมแค่ วันนี้นะครับ ติดตามชมกันเลยครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สูตรของเราจะใช้10บนนะครับ10บนบวก10ล่างนะครับ สูตรของเราง่ายๆนะครับ10บนบวก10ล่างนะครับ ใช้1บวก8นะครับเท่ากับ9นับเพิ่มไป5แต้มนะครับ9 0 1 2 3นะครับ งวดต่อมาออก9 9 7นะครับ ที่เข้าก็เข้า9นะครับมาหลัก10นะครับ งวดต่อมา10บนบวก10ล่างนะครับ ล่างออก98นะครับ ข้างบนออก9 9 7ล่างออก98 10บนบวก10ล่าง9บวก9ได้18นะครับ นับเพิ่มไป8 9 0 1 2นะครับงวดต่อมาออก0 8 3นะครับ8เข้ามาที่หลัก10นะครับ งวดต่อมาใช้10บนบวก10ล่างนะครับ8บวก5เท่ากับ13นะครับ ก็นับเพิ่มไป4 5 6 7นะครับ งวดต่อมาออก8 9 3นะครับก็3เข้ามาที่หลักหน่วยนะครับ วันนี้มาหน่วยนะครับ งวดต่อมาใช้9 10บน บวก10ล่าง9บวก5เป็น14นะครับ นับเพิ่มไป5 6 7 8นะครับ ต่อมาออก0 5 1ข้างล่างออก3 8นะครับ หลัก10เราก็มาที่5นะครับ ต่อมาใช้10บนบวก10ล่างใช้5บวก3เท่ากับ8นะครับ8นับเพิ่มไป9 0 1 2นะครับ5ตัวนะครับ มันจะมาออก4 0 4ข้างล่างออก40นะครับ ก็ เข้ามาที่0นะครับหลัก10นะครับ ต่อมาใช้10บนบวก10ล่างนะครับ0บวก4 เท่ากับ4นะครับนับเพิ่มไป5 6 7 8นะครับ งวดต่อมาออก6 6 1นะครับ ข้างล่างออก6ออก4 6นะครับ ข้างบนออก6 6 1นะครับข้างล่างออก4 6ครับ ก็เข้าที่6นะครับ หลัก10นะครับ หลักร้อยมาด้วยตัวนะครับ ต่อไปใช้10บนบวก6บวก4เท่ากับ10เท่ากับ0นะครับนับเพิ่มไป1 2 3 4นะครับ ก็งวดต่อมาออก9 9 4ข้างล่างออก8 4นะครับ ก็เข้าที่4นะครับ มาที่หลักหน่วยนะครับ งวดต่อมา นำ10บนบวก10ล่าง9บวก8เท่ากับ17นะครับ7นับเพิ่มไป8 9 0 1นะครับ งวดต่อมาออก3 0 3ข้างล่างออก7 0นะครับ ก็เข้าไปที่0นะครับหลัก10นะครับ ส่วนมากจะเข้าหลัก10นะครับสูตรนี้ มา2งวดหลังนี้จะมาหน่วยนะครับ ต่อมาใช้10บน0บวก7เท่ากับ7นับ8 9 0 1นะครับ ออก6 2 8นะครับมาที่หลักหน่วยนะครับเข้าที่8นะครับ ต่อมา ใช้10บนบวก10ล่างใช้2บวก1เท่ากับ3 3นับเพิ่มเป็น4 5 6 7นะครับ ออก3 9 5นะครับมาที่หลักหน่วยนะครับ ต่อมาใช้9บวก1 10บนบวก10ล่างนะครับ9บวก1เป็น10เป็น0นะครับ ใช้เฉพาะตัวหน่วยนะครับนับเพิ่มเป็น1 2 3 4นะครับ ออก3 0 7นะครับข้างล่างออก9 7นะครับ เข้าที่10นะครับ วันนี้ก็เข้าที่ อนุญาตนะครับ วงกลมนิดนึง เข้าที่10นะครับ ต่อมาใช้307งวด307ข้างล่างออก97ต่อมาใช้10บน10บนคือ0 0บวก10ล่างคือ9 9 0บวก9เท่ากับ9 9ก็นับเพิ่มไป0 1 2 3นะครับ งวดต่อมาออก6งวดที่ผ่านมานะครับออก6 0 3นะครับ3ก็มา0ก็มาที่หลัก10นะครับ แถมหลักหน่วยมาด้วยนะครับ3นะครับ ก็เข้าทั้ง10ทั้งหน่วยนะครับงวดที่จะถึงนะครับ วันที่1มีนาคมนะครับ1มีนาคมนะครับ 1 มีนาคม 64นะครับ ใช้10บนคือ0บวก10ล่างคือ3นะครับ0บวก3เท่ากับ3นับเพิ่มไป4 5 6 7นะครับ มารอลุ้นนะครับงวดวันที่1มีนา5ตัวนี้ตัวไหนจะมาหลัก10หลักหน่วยนะครับ มารอลุ้นกันนะครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ ลืมด้วยนะครับ มา ไปต่อกันอีกสูตรหนึ่งนะครับ ไปต่อกันอีกที่สูตรหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นสูตร10หน่วยบนเหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นสูตร10หน่วยบนเหมือนกันนะครับมาต่อที่สูตร10หน่วยบน5ตัวนะครับ5ตัวมาตัวเหมือนกันนะครับ สูตรนี้ก็ง่ายๆครับ ใช้เริ่มจาก งวดที่ออก811นะครับเหมือนกันกับสูตรที่แล้วนะครับ เริ่มนับ เท่ากันนะครับใช้หน่วยบนบวก10ล่างนะครับหน่วยบนบวก10ล่างนะครับเน้น หน่วยบนบวก10ล่างนะครับ หน่วยบนขึ้น1 1บวก8เป็น9 9นับเพิ่มไปเหมือนกันนะครับ0 1 2 3นะครับงวดต่อมาออก9 9 7นะครับข้างล่างออก9 8นะครับเข้าที่9นะครับหลัก10บนนะครับ งวดต่อมา ใช้หน่วยบนบวก10ล่างนะครับใช้7บวก9นะครับ7บวก9เท่ากับ16นะครับนับเพิ่มไป6 7 8 9 0นะครับ งวดต่อมาออก0 8 3นะครับข้างล่างออก5 7นะครับ งวดต่อมาก็เข้าที่8นะครับหลัก10นะครับ งวดต่อมาก็ใช้หน่วยบนบวก10ล่างนะครับใช้3บวก5เป็น8นะครับ9 0 1 2นะครับนับเพิ่มไป ก็ออกที่8 9 3นะครับมา100กับ10นะครับ งวดต่อมาก็ใช้หน่วยบนบวก10ล่างนะครับใช้3บวก5ตัวเดิมนะครับ มาออก ก็ได้8 9 0 1 2นะครับงวดต่อมาออก0 5 1นะครับมาที่หลักหน่วยนะครับ เข้าที่หน่วยนะครับผ่านนะครับ ต่อมาใช้หน่วยบนบวก10ล่าง1บวก3ได้4 5 6 7 8นะครับ ก็ออก4 0 4ข้างล่างออก4 0นะครับก็เข้าที่4เข้าที่100หน่วยนะครับเน้น10หน่วยนะครับสูตร ต่อมาใช้หน่วยบนบวก10ล่างครับ4บวก4ได้8นะครับ8 9 0 1 2นะครับ ก็ ออก6 6 1ข้างล่างออก4 6นะครับก็เข้าที่1นะครับหลักหน่วยนะครับ ก็ผ่านนะครับ1บวก4เท่ากับ5 6 7 8 9นะครับ ต่อมาออก9 9 4นะครับ ล่างออก8 4นะครับ ก็เข้าที่9นะครับ110นะครับ เข้าที่10นะครับเน้น10ครับผม มาต่อมาใช้4นะครับ4บวก8นะครับ4บวก8นะครับมาเริ่มตรงนี้นะครับ4บวก8เท่ากับ12ก็เท่ากับ2 3 4 5 6ครับมาต่อมาออก3 0 3นะครับก็เข้าที่3หลักหน่วยนะครับ ผ่านนะครับ เมื่อต่อมาใช้หน่วยบนบวก10ล่างใช้3บวก7เท่ากับ0เท่ากับ10 10นับเพิ่มไป11 12 13 14นะครับ ก็ออกที่6 2 8นะครับข้างล่างออก1 9นะครับ ก็เข้าที่ หลัก10นะครับ หมวดนี้ก็มา10นะครับผ่าน มาต่อมานะครับใช้หน่วยบนบวก10ล่างนะครับ8บวก1เท่ากับ9 9 0 1 2 3นะครับก็ออกที่3 9 5นะครับเข้าที่9หลัก10นะครับผ่านนะครับ ต่อมาใช้หน่วยบนบวก10ล่างนะครับใช้5บวก1เท่ากับ6 7 8 9 0นะครับ ก็ออก6 7 8 9 0นะครับ6 7 8 9 0นะครับก็ออก307นะครับ ก็เข้าที่7นะครับ หลักหน่วย แล้วก็มาที่0หลัก10นะครับ อันนี้มา2ตัวนะครับ ทั้ง10ทั้งหน่วยนะครับ ต่อมางวด นี้ใช้หน่วยบนบวก10ล่างนะครับ7บวก9เป็น16นับไป6 7 8 9 0นะครับ5ตัวนะครับก็0นะครับเข้ามาที่หลัก10นะครับ บนนะครับก็ผ่านนะครับ0นะครับงวดที่จะถึงนะครับงวดที่1มีนาครับ วันที่1มีนาคม 64 นะครับ เรามารอผลกันนะครับ ใช้หน่วยบนนะครับ3บวก10ล่างนะครับ ก็คือ3นะครับ3บวก3เท่ากับ6ครับ6นับเพิ่มไป7 8 9 0นะครับ มาลุ้นกันว่า ตัวไหนจะมานะครับหลัก10หลักหน่วยนะครับ5ตัวนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากช่องไว้ด้วยนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ก็ ขอบพระคุณครับที่เข้ามารับชมช่องคนละฝันหวยฟรีนะครับ ก็อย่าลืมคำเตือนนะครับผม การคิดคำนวณหวยเป็นเพียงแนวทางในเชิงคณิตศาสตร์นะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายนะครับ รับชมเพื่อเป็นความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ท่านใดจะนำไปเสี่ยงโชคหรือหยิบจับซื้อลอตเตอรี่ ก็โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ การคิดคำนวณหวยเป็นเพียงแนวทางนะครับ ไม่สามารถจะรู้ได้ว่าหวยจะออกตัวไหนนะครับ การคิดค้นเป็นไปตามสูตรนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับ ฝากไว้ด้วยช่องคนรับฝันหวยฟรีอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม กราบขอบพระคุณครับ สวัสดีครับผม ขอให้โชคดีเฮงๆรวยๆครับ